สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันไม้ by นิตยานะคะ ก็ เจอกับพี่นิตยาเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ที่เห็นอยู่ ตรงหน้านี้นะคะ ดอกสวยงามมากๆนะคะ เป็นโป๊ยเซียนแคระนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้อยู่ในตระกูลยูโฟเบียนะคะยูโฟเบียก็คืออบางท่านก็จัดอยู่ในพวกตระกูลกระบองเพชรนะคะ เป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ ชอบแห้งๆ วันนี้เราจะมาเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นไม้ชนิดนี้การไลฟ์ก่อนหน้านี้พี่นิดก็ได้สอนให้ทำแกลบใหม่เป็นแกลบเก่ากันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาใช้ประโยชน์จากแกลบเก่ากันนะคะ ก็ แกลบ มีประโยชน์เยอะนะคะ ถ้าผ่านกระบวนการในการหมักนะคะ มีแร่ธาตุเยอะเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ สามารถรากฝอยสามารถชอนชัยนะคะ ไปหาอาหารเก่งต้นไม้ก็แข็งแรงเจริญเติบโตได้ดี อันนี้เป็นแกลบเก่านะคะ สิ่งที่จะต้องมีก็เพื่อนๆ ตัวนี้พี่นิด นำไปเก็บไว้นะคะ ทำเป็นแกลบเก่าผ่านขบวนการหมักนะคะ ก็นำเก็บไว้ก็จะนำมาใช้ประโยชน์ ประโยชน์ของแกลบตัวนี้ใช้ได้ในการผสมดินปลูกก็ได้นะคะ วันนี้พี่นิดจะนำแกลบตัวนี้ นะคะมา ปกคลุมบนกระถางต้นไม้ของเรานะคะ เพิ่มแร่ธาตุได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะ ใช้ผงชูรสนะคะใส่ลงไปแกลบครึ่งกิโลนะคะ อันนี้แกลบครึ่งกิโล ใส่ชูรสนะคะหนึ่งช้อนประมาณนี้ อ่าตัวนี้เป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ก็เร่งการเจริญเติบโตรากแข็งแรงลำต้นแข็งแรงนะคะ เร่งดอกเร่งผลเร่งสีของดอกนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งไม้ผล ไม้ประดับนะคะ ใช้ได้เหมือนกันสูตรนี้นะคะ ใส่ลงไปตัวนี้หนึ่งช้อนต่อแกลบเก่าครึ่งกิโลนะคะอ่ะประมาณนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้ ตัวนี้ก็ถังเล็กนะคะ ใส่ลงไปในนี้อ่ะ เป็นแกลบเก่าแล้วนะคะ ผ่านขบวนการหมักแล้ว ตัวนี้ก็ใส่โมโน โซเดียมกลูตาเมตไปนะคะ อันนี้มีประโยชน์เยอะจริงๆนะคะ สิ่งที่ใกล้มือเราผงชูรสนี่แหละนะคะ อ่ะ อ่ะเมื่อคลุกเคล้าคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปโรย บนกระถางต้นไม้ของเราเลยนะคะ ตัวนี้ก็ใส่แกลบนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ใส่ ทำแบบนี้เดือนละครั้งนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ก็จะแข็งแรงนะคะ ได้ตัดปักชำขยายพันธุ์กันได้บ่อยๆเลยนะคะ อันนี้ใส่ลงไปบนกระถางลักษณะนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ปกคลุมบนกระถางนะคะก็จะเพิ่ม ความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ด้วยนะคะอันนี้ก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆก็ลองทำกันดู อ่ะ เมื่อนานไปนะคะแกลบตัวนี้ก็จะ ย่อยสลายกลายเป็นดินนะคะเป็นดินที่มีประโยชน์นะคะมีแร่ธาตุก็ทำให้ดินมีคุณภาพรากก็สามารถเดินได้ดีนะคะหาอาหารได้ดีก็ต้นไม้ก็แข็งแรงต้านทานโรคไม่ค่อยเป็นโรคนะคะตัวนี้ใช้ได้ดีมากอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็รดน้ำ รดน้ำนะคะ น้ำสำหรับต้นโป๊ยเซียนนี้ไม่ต้องรดบ่อยนะคะสัปดาห์ละไม่เกินสองครั้งนะคะตัวนี้แต่ปุ๋ยที่ปกคลุมนี้ใช้เดือนละครั้งนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วตัวนี้นะคะคราวนี้ก็ จะได้ ต้นไม้ ที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะพร้อมที่จะตัดขยายพันธุ์ได้ตัวนี้ก็เป็นต้นจากต้นแม่ที่เราได้ตัดบ่อยๆนะคะก็นำไปขยายพันธุ์ใส่กระถางสามนิ้วตัวนี้นะคะก็ อ่ะ ก็เป็นต้นไม้จัดอยู่ในไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะสำหรับต้นหัวใจเซียนนะคะโป๊ยเซียนก็เป็นต้นไม้มงคลอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ได้ตัดกันบ่อยๆเอาละค่ะไลฟ์นี้นะคะก็มาบอกเทคนิคนะคะในการ ทำให้ต้นโป๊ยเซียนแคระของเราแข็งแรงนะคะด้วยการนำแกลบเก่านะคะมา ใส่กับผงชูรสนะคะนำมาโปะลงบนกระถางนะคะทำเดือนละครั้งตัวนี้รับรองต้นไม้สวยงามนะคะก็ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆเป็นสูตรที่ พี่นิดมานำเสนอเป็นสูตรที่ง่ายๆนะคะเป็นของใช้ที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะคะก็ใกล้มือใกล้ตัวหยิบมาใช้ได้เลยนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนานาพันไม้บายนิตยาพี่นิดก็จะมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับหมู่มวลพฤกษานานาพันธุ์และในเรื่องของปุ๋ยของดินนะคะมาบอกเพื่อนๆกันอยู่เรื่อยๆนะคะก็ติดตามนานาพันไม้บายนิตยานะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็คงลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ